ทีนี้ไปจวนกูคุยไอ้กูปากคุยกับมึงปรางไอ้จวนตาหนูแลมึงไอ้มือหนูเกี่ยวเยื่อปรางเกี่ยวเยื่อแบดไอ้จวนปากกันไปคุยกับมึงตาแลมึงมือหยิบเยื่อไอ้รู้เอามุกยากลางเอวเปลี่ยนเกี่ยวแทนเยื่อจะป่าดอย กว่าค่อยเลยติดอยู่ในน้ำแวมแวมแวม กันแล้วพระโจรก็ปบมุกยากูก็มวนจุดแล้วไปเถอะโอ้ ว่าป้าต่ำควันก็ไม่ได้แหละเปรตนี่ อกเดินหน้าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ารอบแต่มันวาดกี่จุดจริงเด็ก เกลียดกู ทำเราพอแรงเปลื่นเหยียดผมยังไล่จริงเลยด้วยจริงแต่กูยกอ๋อ โอ้ย มึงไปแล้วแต่มึงอันเด็ก รองแล้ว มึงมึงเห็นว่ารับหน้าที่เป็นแม่เด็กกูพ่อเด็ก ได้แดงกว่ากูเมียมึงในนั้น น้ำเปลือเหตุแม่เมียเที่ยวร้านอาหารนายเปรต เอ้น้องตายโอ่งเลยมึงกัน ไปแล่โลกสิ มา พี่นี่ก็รู้โลกไฟดำมันมอตมตด ดำโลกบังเอ็มเหมือนไรถา นอนหลับจะนะ แม่มาต่อคำแม่ให้กินนม แม่คนนี้ไม่นี่เธอไปไหน แม่จริงใจ กับเธอคนเดียว ชวนกับพ่อนี่แม่ไม่แลเลี้ยวแม่อยู่คนเดียวไม่ต้นบิดา เลิกแล้วล่ะฉันเลิกกับเขาแล้วล่ะ เลิกแล้วล่ะไม่คิดมีใหม่แล้วล่ะ เลิกแล้วค่ะ ให้ได้ลาจัง ปลื้อเรา มาใจ ปลาเปลี่ยว ใจก็ปลาเปลี่ยว ไอ้เรื่องก็จึงมา ไอ้เพชรนี่ได้เล่นฟุตบอลทีมกูกูไม่เอา ซอยปากลำแบกว่าวตายโอ้ง ฉันยืนอยู่หน้าตัวเองว่าปากไปโยกแกโก้เผื่อนแล้ว มาซอยปลาเปลี่ยว หืมมาเตียวปรับ หัวว่าปรับเลย ซอยยาวเลยอ๋อ เปลี่ยนปลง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 แปลกปลงแปลกปลงหนึ่งปลาปลาเปลี่ยง อะไรก็ ปลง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 แปลกปลงหนึ่งปลาปลาเปลี่ยง ปลงแปลงปลงแปลงด้วยเลย มาใจก็ดีปลาเปลี่ยวมันมาเตียว เออมึงเป็นตาหลังไง ตุลาได้มั้งปลงปลาปลงปลงแปลกปลงหนึ่งปลามาเลี้ยงโรก้าว่าเราพบเด็กคนหนึ่งปลามาเลี้ยง เต็มนี้ปลาปลวว่าปลุยเลี้ยงไม่ปลอดปลาปลวอาตีของกูแล้ว กูกำจงประนี้อุ้มคอประนี้กวงน้ำ บากัน ถ้ากลัวเราเลี้ยงไม่รอดแล้วจอย หิมแหนมน้ำแม่ปลูปลาแม่ปล้นเลือนเลี้ยง โอ้ ไปเปลือหน่อยเราในเวอจนนี้ตาย วันนี้จึงเราไปแบบวันนี้ปอก ไปเปลือวันนี้ปอกงง เราแล่แล่ยุคนี้นะก็ร้องเพลงได้คนนั้นดังกัน อันเออมึงแล่นะ ไอ้กุมเปล่าอันนั้นกันว่าเพลงไม่ไม่ แต่ก็ไม่ก่อนได้ เพลงไร จะก็ไม่นำตาลคนแก้วเลยปะนัว ลองแล่ที่ <coughs> ฟังกับน้ำตาลก้นแก้ว แม่ น้ำตาลคนแก้ว เขาทิมเจ้าแล้ว จึงหยดถึงมือพี่ ถ้าหากเป็นแหวนก็เปรียบดังแม้นเจ้าโดนสวมสี เป็ดที่งามหรือจะมีค่าสูงยิ่งกว่าดัชนีของนาง แม่ น้ำตาลคนแก้ว เขาทิม เบื่อแล้ว จึงถูกเขาทิ้งขว้าง สูญสิ้นความสาวแล้วเจ้าจึงรู้ว่าเดินหลงทางพี่ไม่โกรธเจ้าหรอกนางเพียงรักมิจางรักนางเสมอ ถึงพี่เป็นมือสองรองคนอื่นพี่ก็ยังยิ้มรื่น ตอนรักการกลับของเธอ ตักที่ยังว่าง อกพี่ยังอุ่นเสมอ อ่านช้ากลับมาเถิดเธอพี่หลงละเมอเปิดเฝ้าไขว่ควัน แม่ น้ำตาลคนแก้ว เขาทิมเจ้าแล้ว พี่ก็ขอรักมัน ถึงจะเหลือเด่นผ่านคนทิ้งมานานแสนนาน พี่ก็ยัง ต้องการรองรับรสหวานน้ำตาลคน แก้ว แม่ น้ำตาลคนแก้ว เขาทิมเจ้าแล้ว พี่ก็ขอรักมัน ถึงจะเหลือเด่นผ่านคนจริง มานานแสนนานพี่ก็ยัง ต้องการรองรับรสหวานน้ำตาลคน แก้ว แล้วถึงมึงเงิน กูเนี่ยเพลงกูงานได้ยินเพลงร้อยป่วยบอนอ้าว ป่วยปอนป่วยน้องปอน เพลงมึงเออ เออดังไอ้ตายก็เคยได้ยินแม่มลองแม่พี่อ่าปลายปลายปลาย แปลมแปลก เอาฟัง โอ้ ละเน นี่คือแค นปอน นี่นะตัวจริงนะ ปอนเออปอนหนูนุ้ยขอวอนน้องปอนได้ยินไหม คนเจอ สดใส จะมาอาศัย ยังไง มันนอน ว่า จะซื้อของมาฝากอีซื้อหมากซื้อพลู ซื้อหัวซื้อหมูแล้วใจไม่ตามกันคอนแม่เมียออก มาแรงถึงพ่อตาเราว่ากี่เมาเสียเคย รู้ไหมลูกเลยเกลียดนักให้คนปากบอนไม่ชอบเลยคนปากเปียก นี่แหละคือหนูหนุ่ยไม่ใจคุยใจโบ และโยโบโบ นี่แหละแควนของน้องปอนแล้วนะมันเลย ใจมาทำฟันนี่นี่น้องปอนแควนเรา จะมาชมดาวจะมากินข้าวที่บ้านปอน โอ้โอ้ ละเนื้อนี่แหละแควนปอน
ล่อเบลอนะแควนน้องพร
เออ ใจ เออใจ คนเจอสดใสมันอยากไปแต่บ้านพร นู่หน่อย ขอวอนอย่าเที่ยวไปนอน กลางค่ำกลางคืน ที่ไปนอนกับเมียเพื่อนกลางค่ำกลางคืน ถึงว่าเป็นคนดังไม่มีทางได้เอ็ม ตาคืนอ้อมแก้มต่อเดียวได้ยินเสียงปืนที่ว่างานกับเราแอมโรจะมั่งใกล้เป็นใกล้ คิดจะปล้นไม่บัตรแล้วเป็นตาจากเจ้ามาแรงทำไรเหลาจะช่วยหุงข้าวเจียงปืน ไม่ต้องทำว่าเก่งหรือว่าร้องเพลงเป็น เดี๋ยวใจได้เห็นนู่หน่วยไม่เหมือนคนอื่ นั้นอีบอกให้ คืนมาทำออดอ่อนแล้วบอกเสียก่อนไอ้บาง อย่าทำเล่าเล่าต่อเดียวล้นยาวตั้งยืนนะจ๊ะ โอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละคือแคว้นปอน ตบมือมั่งเลยได้เต็ง
ตบปรือมือกู อืม ตบมืออืมอืม
บาดหลวกโยก
ปรุงมาลองได้เพลง ปากว่าเลื่อยร้องเพลง
ปากมันรากหักอยู่
ลองแล่ที่
หามรองแล่ที่เหตุผมไม่เจียมตัวคนปากยาว
เปรียบปลวงไกลเพราะปลนแปรปรายปลำปลายรักเราแบบเรียบปลนแหลกรานเจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเราจะจนแหลกรานเพราะความรักไม่มีปลดเปลี่ยนปรานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานลองปรับเปล่าปราณแปรมีมาและปรับปลนกลับเรารานเพราะมีมาผจญหมดปัญญาเพราะว่าผมปลนหมดปัญญาเพราะว่าผมจนลองปลากปลาปลนเหมือนปลนเปลี่ยนไปจากนะแล้วกูร้องเองไม่ได้ว่านั้น
แล้วมึงไปแกนซอยอย่ามาโรกูก็นึก
ผมบ้ากันบ่อย แล้วกูพาเด็กไปอาบน้ำแล้วพาเด็กนี่ไปเมื่อไหร่ดีกว่า
พาไปให้คนอื่นเลี้ยง
เออเพราะเราเลี้ยงกัน อยู่ไม่นานเด็กนี้ตายแน่เพราะลำพังเราต้องคนงอยอดตายอยู่
อ่าตกลง ถ้ากันนั้นป้าเด็กไปอาบน้ำอาบตาคน
อืมไปอดิกเดินทางกัน
ไรเดี๋ยว ไรเรามึงพูดให้ตกใจกูตีโปรดเปลือ ว่าตามกูนะปร ใจแกงต้มไม่แกงว่ะนะแปลแปลงต้มไม่แปลง ไปแกงคั่วแปลแปลงปรุงว ใจแกงคั่วไม่แกงแปลแปลงปรุงไม่แปลง แกงหยดเปล่า ว่านะแกงหยดเปล่านะแปลงปลอดเปล่า ปากติดกันอยู่แล้ว แปลแปลมแปล
โอ้ตัดสินใจเต็งน้ำฟ้า บัดนี้ก็พ้นตาน มาหน่วยมาไป เลยตัดสินใจนำพาหาหนทาง รีบจัดการหาคนดี คนที่มีใจคู่สอง แล้วเดินทางมุ่งหน้ามาสามคนจะตั้งเหตุผลทั้งสามนาย เมื่อตนปากกายช่วยกูมัน พอตั้งเหตุผลทั้งสามนาย ที่นี่เขาเรียกกันว่านครเวียงสุวรรณ ราชานัง มุขขามนุษย์สานัง องค์ราชาคือประมุขของประชาชนทั้งหลาย ซึ่งบ้านเมืองเวียงสุวรรณแห่งนี้ก็มีองค์ราชาเรืองเดช พร้อมด้วยพระนางเจ้ากรุณวรรณ เป็นผู้บริหารบ้านเมืองแห่งนี้ พระองค์ทั้งสองมีพยานรักผู้หนึ่งซึ่งมีพระนามว่า ฟ้าหญิงฝนทอง วันนี้พระองค์รับสั่งให้ฟ้าหญิงฝนทองพระธิดาพร้อมด้วยผู้ใหญ่พูน ผู้ติดตามฟ้าหญิงเข้ามาเฝ้าทรงนี้ พระองค์มีเรื่องอะไรที่จะรับสั่งต่อไป มิตรรักนักชมติดตามหาความเข้าใจ นิยายของคณะต่อมาเถอะครับ โอจะกล่าวถึงเวียงสุวรรณ นี่คือบัลลังก์ใหญ่ จะกล่าวถึงเวียงสุวรรณบัลลังก์ใหญ่ของนอไตเรื่องเดช นี่คือเจ้าแกดกัง ราชินีเดือคุณงรุวันเมจอมควันนวลนง ที่เธอปองโซภา ยังมี